ประเด็นนี้นะครับเป็นเรื่องของรถหรูคันหนึ่งนะครับที่จอดเอาไว้อยู่ในบ้านนะฮะแต่อยู่ดีๆเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้ปริศนานะครับโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งจากเหตุการณ์เนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายด้วยนะครับรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงภายในบ้านนะครับต้องรีบนำส่งห้องฉุกเฉินด้วยแหละครับ เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะครับเมื่อสาวรายหนึ่งเนี่ยได้เผยเรื่องที่น่าตกใจนะฮะเกี่ยวกับรถยนต์ป้ายแดงยี่ห้อหนึ่งนะฮะที่อยู่ๆเนี่ยก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับทั้งที่รถเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้งานมากนะฮะและมีการเข้าศูนย์ตรวจสภาพอยู่เป็นประจำซ้ำยังทำให้พ่อที่ป่วยติดเตียงเนี่ยต้องเข้าห้องฉุกเฉินเนื่องจากไฟไหม้ลามเข้าบ้านด้วยแหละครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะฮะได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับว่า นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวานที่บ้านคุณแม่ของหนึ่งเอง ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามรถหรูยี่ห้อหนึ่งของคุณแม่ได้เกิดเปลวเพลิงขึ้นในที่จอดรถในบ้านโดยยังหาสาเหตุไม่ได้โดยในช่วงเช้าของวันที่เกิดเหตุคุณแม่ได้เอารถไปซื้อของจ่ายตลาดตามปกติและระหว่างทางกลับบ้านได้มีเสียงคล้ายๆเสียงเครื่องตัดหญ้าดังขึ้นในห้องเครื่อง ซึ่งคุณแม่ก็คิดว่าเป็นเสียงแอร์จึงปิดแอร์หน้าปัดรถก็ไม่มีไฟอะไรเตือนนะฮะเสียงยังไม่หายไปคุณแม่กะว่าพอกลับถึงบ้านจะโทรหาเซลล์เพื่อสอบถามว่าเสียงดังกล่าวคือเสียงอะไรนะฮะแต่พอกลับมาถึงบ้านเอารถมาจอดในบ้านตามปกติพอลงจากรถและกำลังเอาของลงจากท้ายรถ คุณแม่บอกว่าได้กลิ่นไหม้แต่ก็ยังนึกว่าเป็นกลิ่นครัวจากเพื่อนบ้านจนกระทั่งปิดประตูโรงรถเสร็จแล้วจึงเห็นว่าควันขึ้นมาจากฝากระโปรงหน้าก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกจึงเรียกเพื่อนบ้านและโทรเรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของรถหรูยี่ห้อนี้นะฮะแต่ไม่นานก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้ลุกเร็วและแรงมากจนเปลวเพลิงทะลุเข้าไปในบ้านซึ่งมีคุณพ่ออายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงพยาบาลดูแลหนึ่งคนและแม่บ้านอีกหนึ่งคนอาศัยอยู่ในบ้านคุณแม่และเพื่อนบ้านรีบโทรหาดับเพลิงและกู้ภัยแต่กว่าจะทำการดับได้นะครับความเสียหายก็คือตามที่เห็นในภาพเลยคือรถไหม้ทั้งคันบ้านเต็มไปด้วยเขม่าข้าวของเสียหายแตกกระจัดกระจายคนในบ้านหนีกระชุลมุนและคุณพ่อต้องไปโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินทันทีเพราะสูดเขม่าวควันเข้าไป ส่วนแม่บ้านและคนดูแลพ่อต้องปีนรั้วหนีเข้าบ้านข้างๆเพราะหน้าบ้านออกไม่ได้ไฟลุกท่วมและเกิดการบาดเจ็บที่หัวเข่าเพราะกระโดดหนีลงมาทุกคนขวัญเสียเพราะตอนเกิดเหตุอยากเอาพ่อออกมาแต่เอาออกมาไม่ได้เพราะพ่อตัวใหญ่การเคลื่อนย้ายต้องใช้เปลช่วยยกส่วนคุณแม่ก็อยู่ในอาการช็อกตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกสิ่งที่เราอยากจะถามคือรถหรูยี่ห้อนี้หนึ่งก็คือซื้อป้ายแดงจากศูนย์ บี จี เค วิภาวดีนะฮะเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งแค่ สาม ปีเท่านั้นเลขไมล์ยังแค่ สองหมื่น กว่าเป็นรถดีเซลไม่ได้ติดแก๊ส ไม่ใช้ไฮบริด หนึ่งซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่ และคุณแม่เป็นคนเลือกรถยี่ห้อนี้ เพราะคิดว่ามีโครงสร้างแข็งแรงและมาตรฐานที่ดีปลอดภัย โดยส่วนใหญ่คุณแม่จะใช้ขับแค่ไปตลาดซื้อของใช้เข้าบ้าน หรือขับระยะใกล้ๆเท่านั้น ท่านเข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบ และถ้ามีปัญหาหรืออะไรที่คุณแม่ไม่เข้าใจ ท่านจะโทรหาเซลล์ที่เป็นคนขายรถให้ทุกครั้ง ไม่เคยเปิดฝากระโปรงรถด้วยตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว เพราะทางเซลล์บอกว่าต้องมาเปิดที่ศูนย์เท่านั้น หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้โทรหาเซลล์และศูนย์รถหรูยี่ห้อนี้ ซึ่งทางศูนย์ก็ส่งทีมมาดูสภาพเหตุการณ์เบื้องต้นเมื่อช่วงหัวค่ำแต่ก็ยังไม่มีใครทราบหรือให้คำตอบได้เลยว่า เกิดไฟลุกท่วมได้อย่างไร ได้แต่บอกว่าจะมีฝ่ายเทคนิคเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง ตอนนี้อยากได้ความชัดเจนมากว่าทำไมรถที่เราซื้อป้ายแดง การใช้งานแค่ สาม ปี ถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ และทำให้เกิดความเสียหายในบ้านที่เกิดขึ้น เพราะไฟลามเข้าไปในบ้าน ซึ่งคุณแม่รักบ้านหลังนี้ และห่วงของในบ้านมากเหมือนคนแก่ทั่วไป แต่สิ่งสำคัญไปมากกว่าข้าวของเครื่องใช้ก็คือ คุณพ่อของเราที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง สูดเขม่าวควันช่วงที่เกิดเพลิงไหม้อยู่ระยะใหญ่ เพราะรถดับเพลิงใช้เวลากว่าจะมาถึง คุณพ่อถูกกู้ภัยเข็นออกมาขึ้นรถพยาบาลในสภาพที่เขม่าวควันเต็มหน้าและเต็มตัว คุณแม่อยู่ในสภาพช็อก และแม่บ้านกับผู้ดูแลส่วนตัวคุณพ่อร้องไห้ไม่หยุด น้องสาวของหนึ่งทั้งสองคน รีบไปที่เกิดเหตุทันทีหลังทราบข่าว ส่วนตัวหนึ่งเองอยู่ที่ต่างจังหวัดได้แค่โทรถามทุกครึ่งชั่วโมง คุณพ่อถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉิน และใช้เครื่องช่วยหายใจเนื่องจากออกซิเจนตกลงมาในขีดอันตราย และตามผิวหนังโดนไอความร้อนและเขม่า ตอนนี้สภาพจิตใจพวกเราแย่มาก อยากได้ความชัดเจนจากทางบริษัทรถหรูมาก ว่านี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้น จากรถที่หนึ่งเก็บตังจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ซื้อให้คนที่เรารักที่สุด เพราะคิดว่าเป็นรถที่ดีที่สุด เรายังโชคดีที่ตอนที่เกิดเหตุคุณแม่ไม่ได้อยู่ในรถ ตอนนี้ทุกคนสะเทือนใจกับเหตุการณ์นี้มาก เพราะไม่เคยคาดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับครอบครัวตัวเอง และต้องหันมาตั้งคำถามว่ารถหรูยี่ห้อนี้ปลอดภัยจริงหรือไม่ และเราจะไม่หยุดหาคำตอบจนกว่าจะได้ความชัดเจน หมายเหตุยังมีภาพและวิดีโอบางส่วน แม้ตัวหนึ่งเองยังทำใจดูไม่ได้ และไม่สามารถแชร์ในนี้ได้ ขอแชร์เท่าที่แชร์ได้เท่านี้ ยังไงก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าทางศูนย์รถหรูเนี่ยจะออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ